สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะ ทาง RMUTP Live ซึ่งผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ สิบ นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งวันนี้นะคะ ฝนจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านดำดิ่งสู่ความมืดมิดของคดีอาชญากรรมที่ยังคงเป็นปริศนาของโลก วันนี้นะคะ เราจะมุ่งหน้าสู่ดินแดนแห่งความสงบเรียบร้อยอย่างประเทศญี่ปุ่น แต่แม้ในสังคมจะเรียบร้อยเพียงใดนะคะ จะต่อให้สังคมจะเต็มไปด้วยระเบียบวินัย แต่มันก็เคยเกิดคดีอาชญากรรมที่เป็นความลับอันน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ เป็นคดีปริศนาที่ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ เริ่มต้นคดีแรกนะคะ ฝนจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านย้อนกลับไปกับโศกนาฏกรรมคืนสิ้นปีค่ะ คดีนี้คือคดีที่สั่นสะเทือนหัวใจคนญี่ปุ่นทั่วทั้งประเทศ มันเกิดขึ้นในคืนสุดท้ายของศตวรรษที่ ยี่สิบ คืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพัน ณ ย่านชานเมืองโตเกียวที่แสนจะสงบเรียบง่ายอย่างเชตากายะ ครอบครัวมิยาสวะ ซึ่งประกอบด้วยพ่อที่มีชื่อว่ามิคิโอะวัย สี่สิบสี่ ปี แม่ยาสึโกะวัย สี่สิบเอ็ด ปี ลูกสาวนิอินะวัย แปด ปี และลูกชายที่ชื่อว่าเรวัย หก ปี ทั้งหมดกำลังเตรียมตัวต้อนรับปีใหม่ แต่แล้วความสุขของพวกเขาก็ถูกทำลายลงอย่างไม่มีวันหวนคืน เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา คุณยายที่บ้านอยู่ติดกันนั้นพบว่าทุกคนในครอบครัวถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม พ่อถูกพบว่าเสียชีวิตที่บันไดทางขึ้นชั้นสอง แม่และลูกสาวถูกสังหารในห้องน้ำ ส่วนลูกชายตัวน้อยถูกรัดคออยู่ในห้องนอนของตนเอง ที่น่าขนลุกที่สุดนั่นก็คือฆาตกรไม่ได้หนีไปไหนในทันที เขาใช้เวลาอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยศพนานกว่า สิบ ชั่วโมง คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูสิคะว่าฆาตกรนั่งอยู่บนโซฟา เขาเปิดกินไอศครีม รวมไปถึงดื่มชาที่แช่อยู่ในตู้เย็น ซึ่งก็เป็นของครอบครัวเหยื่อ นอกเหนือไปจากนั้นเขายังใช้คอมพิวเตอร์ของครอบครัวเพื่อท่องอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญเขาได้ทิ้งหลักฐานชิ้นสำคัญเอาไว้มากมาย ทั้งรอยนิ้วมือ ดี เอ็น เอ ในเลือด และเสื้อผ้าที่เขาใส่ เสื้อผ้าที่เขาใส่ในวันนั้นมีรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงมาก ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าไซส์ ยี่สิบเจ็ เจ็ดจุดห้า ที่ผลิตณประเทศเกาหลีใต้ เสื้อแขนยาวที่ขายเพียง สิบ ตัวในโตเกียว มีดทำชาชิมิที่เขาใช้เป็นอาวุธรวมไปถึงกลิ่นน้ำหอมที่เขาใช้ที่ติดอยู่บนผ้าเช็ดหน้า นอกจากนี้ยังมีการพบร่องรอยที่เป็นรอยทรายที่อาจจะมาจากรัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกา ข้อมูลเหล่านี้ทำให้นักสืบตั้งสมมติฐานว่าคนร้ายอาจเป็นคนเชื้อชาติผสมหรือมีความเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ แต่แล้วค่ะ ยี่สิบห้า ปีผ่านไป ตำรวจทุ่มกำลังคนกำลังเงินในการตามหากว่า สองแสนแปดหมื่น นาย มี ดี เอ็น เอ ที่ชัดเจน มีข้อมูลของเสื้อผ้าที่หาซื้อได้ แต่ตัวตนของฆาตกรไร้ใบหน้าผู้นี้ยังคงเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น ราวกับว่าเขาหายตัวไปในอากาศบางๆ พร้อมกับหลักฐานทั้งหมด อีกหนึ่งคดีความนะคะ นั่นก็คือคดีปีศาจที่มาพร้อมกับขนมหวาน จากความรุนแรงนะคะ เรามาสู่คดีอาชญากรรมทางปัญญาที่ซับซ้อนและน่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น คดีนี้ทำให้ตำรวจต้องอับอายขายหน้า นั่นก็คือคดีปีศาจ ยี่สิบเอ็ด หน้าค่ะ เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เมื่อประธานบริษัทขนมยักษ์ใหญ่อย่างกูลิโกะถูกลักพาตัวไปจากบ้านของเขา หลังจากถูกปล่อยตัว กลุ่มอาชญากรลึกลับที่เรียกตัวเองว่าปีศาจ ยี่สิบเอ็ด หน้า ก็ส่งจดหมายขู่ไปยังบริษัทกูลิโกะโดยเรียกค่าไถ่มหาศาล กลุ่มคนร้ายแสดงความฉลาดแกมโกงอย่างน่าทึ่ง พวกเขาคอยเยาะเย้ยตำรวจผ่านสื่อและทำตัวเป็นเจ้าแห่งเกมตลอดเวลาเมื่อกูลิโกะปฏิเสธที่จะจ่ายค่าไถ่ปีศาจเหล่านี้ก็เริ่มปฏิบัติการขั้นต่อไป พวกเขาขู่ว่าจะวางยาพิษไซยาไนด์ในผลิตภัณฑ์ขนมของกูลิโกะและบริษัทคู่แข่งอย่างโมรินางะ ผลิตภัณฑ์กว่า สี่สิบ ล้านชิ้นต้องถูกดึงออกจากชั้นวาง สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คนและสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงตำรวจพยายามตามล่าตัวกลุ่มคนร้ายหลายครั้ง รวมถึงครั้งที่เจ้าหน้าที่ที่เกือบจะจับตัวคนร้ายหรือผู้ต้องสงสัยได้ณร้านสะดวกซื้อ แต่เขาหนีไปได้ซะก่อน เจ้าหน้าที่จำได้เพียงรอยยิ้มเย้ยหยันและใบหน้าดวงตาดุร้ายของชายผู้นั้น หนึ่งในจดหมายที่พวกเขาส่งมาถึงสาธารณชน คือการท้าทายตำรวจอย่างไม่เกรงกลัว ข้อความในจดหมายปรากฏว่าถึงเหล่าตำรวจผู้โง่เขลา พวกแกไม่ต้องแซงทำเป็นรู้เรื่องเลย เพราะพวกเราคือปีศาจ ยี่สิบเอ็ด หน้า เรากำลังหัวเราะเยาะความล้มเหลวของพวกแกอยู่ จากนั้นการไล่ล่าดำเนินไปกว่า สิบเจ็ด เดือน แต่แล้วค่ะในปี หนึ่งเเก้าแปดห้า จู่ๆกลุ่มคนร้ายก็ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายประกาศยุติกิจกรรมทั้งหมดโดยทิ้งท้ายอย่างเย้ยหยันว่าพวกเขาจะหันไปหาธุรกิจใหม่และหลังจากนั้นก็ไม่มีการติดต่อจากปีศาจยี่สิบเอ็ดหน้าอีกเลยเหลือเพียงการตั้งคำถามว่าใครคือปีศาจยี่สิบเอ็ดหน้าแรงจูงใจที่แท้จริงคือเงินหรือความสะใจในการเล่นเกมกับกฎหมายซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครรู้จนกระทั่งคดีนี้หมดอายุความไปแล้วทิ้งไว้เพียงตำนานของกลุ่มอาชญากรที่ฉลาดและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์โลกคดีที่สามคือคดีหายสาบสูญของอาคากิในคดีสุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะฝนจะปิดท้ายด้วยคดีที่ถูกเรียกว่าคามิคากุชิหรือการถูกซ่อนตัวไปโดยเทพเจ้าเรื่องนี้เป็นคดีของแม่บ้านคนหนึ่งค่ะเขาได้หายตัวไปณศาลเจ้าอาคากิโดยคดีนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นางโนริโกะชิซึกะวัย สี่สิบเก้า ปีเขาได้เดินทางไปณศาลเจ้าอาคากิซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาอาคากิจังหวัดกุมมะพร้อมกับลูกสาวของเขาภูเขาอาคากิเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ลายล้อมไปด้วยป่าทึบและมีชื่อเสียงเรื่องทะเลสาบที่สวยงามลูกสาวของเธอเป็นพยานเพียงคนเดียวในเหตุการณ์นี้เธอจำได้ว่าเห็นแม่ยืนอยู่คนเดียวบริเวณทางเดินใกล้ศาลเจ้าในท่าทางที่ค่อนข้างนิ่งแต่เมื่อเธอหันกลับไปมองอีกครั้งนางโนริโกะก็หายตัวไปแล้วการหายตัวไปในครั้งนั้นเกิดขึ้นเร็วมากไม่มีเสียงร้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีพยานอื่นราวกับว่ามีม่านหมอกลงมาบังตาเอาไว้เพียงชั่วขณะแล้วเธอก็หายตัวไปประเด็นที่ถูกนำมาพิพากษ์พิจารณ์นั่นก็คือนางโนริโกะมีอาการป่วยเกี่ยวกับหูชั้นในทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะหรือหน้ามืดได้ตำรวจจึงพุ่งเป้าไปที่การพลัดตกหรือพลัดหลงในป่าลึกบริเวณภูเขาแต่แม้จะมีการค้นหาอย่างละเอียดนานนับเดือนในพื้นที่ป่าแห่งนั้นกลับไม่พบแม้แต่ศพหรือสิ่งของส่วนตัวใดๆที่จะชี้ชัดว่านางโนริโกะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่คำถามก็คือเป็นไปได้จริงหรือที่คนคนหนึ่งจะหายตัวไปอย่างสมบูรณ์แบบจากจุดที่พยานเห็นชัดเจนและทิ้งโลกนี้ไปโดยไม่มีร่องรอยทางกายภาพใดๆไว้เลยการหายตัวไปที่ศาลเจ้าแห่งนี้จึงถูกตีความว่าเป็นการซ่อนตัวโดยเทพเจ้าตามความเชื่อดั้งเดิมของญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งคดีที่ยังคงเปิดแฟ้มไว้โดยไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะกับความลับความมืดมิดในสามคดีณดินแดนอาทิตย์อุทัยความโหดเหี้ยมที่ทิ้ง ดี เอ็น เอ ไว้แต่ไร้ตัวตนในคดีฆาตกรรม เชตากายะ เกมไล่ล่าของอัจฉริยะอาชญากรรมในคดีปีศาจ ยี่สิบเอ็ด หน้า และการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยณศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งอาคากิ คดีที่ยังไม่มีการคลี่คลายเหล่านี้เป็นเครื่องย้ำเตือนเรานะคะว่าแม้ในโลกที่ดูมีเหตุและผลและมีระเบียบก็ยังมีมุมมืดที่วิทยาศาสตร์และกฎหมายยังเข้าไม่ถึง ไม่ว่าเบาะแสจะชัดเจนแค่ไหน ไม่ว่าผู้คนจะหายตัวไปอย่างรวดเร็วเพียงใด สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือความหวังของครอบครัวเหยื่อที่ยังคงรอคอยคำตอบจากความมืดมิดเหล่านั้นค่ะ นี่คือ สาม คดีความที่นำมาฝากกันในวันนี้กับ สิบ นาทีคดีดังนะคะ อย่างไรก็ตามหากคุณผู้ฟังท่านใดผ่านมารับฟังแล้ว ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะ รวมไปถึงหากคุณผู้ฟังท่านใดอยากติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร สามารถเข้าไปติดตามได้ทาง Facebook RMUTPFB รวมไปถึงเว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้ฝนต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ